สวัสดีครับ สมาชิกมาตามดวงทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็มีเลขนำโชค เด่นตามดวงงวดประจำวันอาทิตย์ที่ 16 สิงหาคม 2563 มาลงให้กับท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่ชอบแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ จะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ มาดูเลขเด่นประจำดวงประจำราศีนะครับ ในทั้ง 12 ราศี 12 ราศีไล่ตั้งแต่ราศีเมษนะครับ ราศีเมษมีดาวอยู่ 2 ดวง คือดาวจันทร์และดาวมฤตยูคือดาวเลข 3 กับเลข0ครับ ส่วนราศีต่อไปคือราศีเมถุนนะครับ ราศีเมถุนมีดวงดาวอยู่ที่กัน2ตัวดวงก็คือเลข ดาวศุกร์และดาวราหูครับ คือ 6 กับ 8 ครับ แล้วก็ดาวราศีกรกฎมีดาวอยู่ 2 ดวง 1 กับ 2 คือดาวอาทิตย์และดาวจันทร์นะครับ แล้วก็ราศีสิงห์มีดวงดาวอยู่ดวงเดียวครับก็คือ ดาวพุธดาวพุธคือเลข4นะครับ มีดาวพุธสถิตอยู่นะครับ แล้วก็ราศีต่อไปครับ ราศีต่อไปราศีธนูครับ ราศีธนูมีดวงดาวอยู่ 2 ดวง คือดาวพฤหัสและดาวเสาร์ เลข 5 กับเลข 7 นะครับ แล้วก็ราศีต่อไปครับ ราศีกุม ราศีกุมมีดาวดวงเดียวคือดาวเกตครับคือเลข 9 ครับ เลข 9 ส่วนองศาที่ดาวอาทิตย์ขึ้นดวงอาทิตย์ขึ้นในเวลา 29 องศานะครับ ดาวจะเคลื่อนย้ายนะครับ ดาวจะเคลื่อนย้าย ในวันที่ 27 ดาวอาทิตย์เคลื่อนย้ายจากราศีกรกฎเข้ามาในเป็นดาวเกษตรในราศีของตัวเขาเอง ซึ่งมีดาวพุธสถิตอยู่ในวันหวยออกนะครับ ในวันสลากกินแบ่งรัฐบาลออก 29 องศาแกติเคลื่อนย้ายเต็มที่ครับ ฉะนั้น ดาวอาทิตย์นี่ถือว่าเป็นดาวที่ดวงดาวที่โดดเด่นมากที่สุดนะครับพอดาวจะย้ายจะโคจรเคลื่อนย้ายจะมีรัศมีแรงมากเมื่อรัศมีแรงก็เปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นตัวเลขที่ออกในงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2563 ก็มีมากที่สุดนะครับ คือเลข1นะครับ เน้นน้ำหนักไปที่เลข1นะครับ มาดูจากราศีนะครับ ลัคนาจรนะครับ ลัคนาจรคือลัคนาที่เวลาทำการนั้นๆนะครับ คือลัคนาสถิตอยู่ตรงนั้น ผมจับเวลาการคำนวณมาลัคนาจรนะครับ ในเวลา 15 นาฬิกาถึง 15:50 นาที การออกสลากกินแบ่งรัฐบาลทั้งเลขท้าย 2 ตัวล่างเลขท้ายรางวัลที่ 1นะครับรางวัลที่ 1 เลขท้าย 3 ตัวบนจะออกในเวลาโดยประมาณนะครับ ในระหว่าง 15:45 ถึง 15:50 น.นะครับอยู่ในประมาณนั้น เมื่ออยู่ประมาณนั้นการจับลัคนาราศีสถิตนะครับราศีสถิตก็คือ ลัคนาจรมาสถิตอยู่ในราศีพิจิกครับราศีพิจิก เป็นราศีที่ว่างเปล่านะครับไม่มีดวงดาวสถิตอยู่ในช่วงเวลาวันที่1สิงหาในวันที่16สิงหาคมนะครับจากนั้นดาวเจ้าเรือนของราศีพิจิกก็คือดาวอังคารครับ ดาวอังคารหมายถึงเลข3นะครับหมายถึงเลข3ฉะนั้นเลข3ก็ถือว่าเป็นเลขโดดเด่นอีกดวงหนึ่งครับนะผมสรุปเลขเด่นนะครับ ฉะนั้น สรุปเลขเด่นคือดาวเด่นที่สุดคือดาวอาทิตย์ครับดาวอาทิตย์คือเลข1นี่เด่นมากเลยครับเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่จะ เป็นตัวเลขที่จะออกสลากในงวดวันที่16นะครับวงกับวันอาทิตย์ก็มีมากพอสมควรเลข1นะครับ น้ำหนักเน้นไปที่เลข1ครับตัว1ครับ แล้วก็ดาวประจำเรือนลัคนาจรนะครับคือดาวอังคารครับดาวอังคารคือเลข3ครับดาวอังคารคือเลข3แล้วก็ในวันนะครับในวัน อาทิตย์นะครับในวันอาทิตย์ ก็จะมีเลขประจำวันของเขาก็คือ เลข1อยู่นะครับเลข1วันอาทิตย์กำลังวันก็คือเลข1นะครับดาวประจำวันนะครับ แล้วก็มีดวงดาวนะครับดวงดาวที่ มีองศาแรงอีก2ดวงครับองศาแรงอีก2ดวงก็คือดาว พฤหัสและดาวเสาร์ครับดาวพฤหัส27องศาครับดาวเสาร์25องศา ถ้าถึง29องศาจะเคลื่อนย้ายครับก็รัศมีของดาวพฤหัสและดาวเสาร์ถือว่าแรงมากครับก็เขียนเลข5ตัวหนึ่งครับเลข7อีกตัวหนึ่งที่ส่งผลแรงนะครับที่ส่งผลแรงนะครับแล้วก็ ดาวอาทิตย์มาโคจรอยู่ในสถิตอยู่ในนะครับดาวอาทิตย์นี่โคจรจะเคลื่อนย้ายนะครับ จะเคลื่อนย้ายในวันที่17นะครับในวันที่17รัศมีของดาวเสาร์ ดาวอาทิตย์ จึงแรงมากครับอยู่ในเรือนของดาวจันทร์ดาวจันทร์ก็จะย้ายในวันที่16นะครับในเวลา21นาฬิกาคือดาวจันทร์จะย้ายนะครับ ย้ายโคจรเคลื่อนย้ายมานะครับดาวจันทร์นะครับย้ายจากราศีเมถุนเข้าราศีกรกฎครับซึ่งมีดาวอาทิตย์เกาะกลุ่มอยู่นะครับดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าไปในราศีสิงห์ครับซึ่งมีดาวพุธสถิตรอรับอยู่นะครับฉะนั้นดวงดาวที่โดดเด่นดวงหนึ่งก็คือนะครับนอกจากดาวอาทิตย์และดาวอาทิตย์นะครับแล้วก็ ดาวอีกดวงหนึ่งคือดาวเสาร์ดาวพฤหัสนะครับเลข5กับเลข7ครับแล้วก็ดาวอีกดวงหนึ่งคือดาวอังคารดาวเจ้าเรือนนะครับดาวเจ้าเรือนคือดาวอังคารถ้านับตาม ลัคนานะครับก็คือได้ไล่ตามราศีครับราศีตั้งแต่ราศีพฤษภครับ1 2 3 4 5 6 7ครับเป็นราศีที่7นะครับเป็นราศีที่7ถึงว่าโดดเด่นนะครับเป็นราศีที่7อีกราศีหนึ่งนะครับราศีที่7นะครับแล้วก็ เลข7มีรัศมีแรงนะครับมีรัศมีแรงในช่วง วันที่16นะครับ16 สิงหาคมรัศมีแรงดวงหนึ่งและอีกดวงหนึ่งครับคือ ที่เป็นเลขเด่นก็คือเลข4ครับ เลข4ที่เป็นเลขเด่นเพราะดาวอาทิตย์จะย้ายมากับเข้าตำแหน่งของราศีสิงห์ซึ่งมีเลข4สถิตอยู่นะครับเป็นเลข4หรือว่าเป็นเลขเด่นอีกดวงหนึ่งครับและก็ดาวจันทร์ครับจะย้ายในวันที่16ครับเวลา 21 นาฬิกาดาวจันทร์จะย้ายนะครับและอีกดวงหนึ่งนะครับดาวที่ผม ยกมาก็มีดาวศุกร์นะครับว่าดาวศุกร์เนี่ยดาวศุกร์ก็จะ ด้วยอำนาจของด้วยอิทธิพลของดวงดาวที่มีรัศมีแรงครับดาวพฤหัสไปเล็งดาวศุกร์อยู่นะครับแล้วก็ดาวศุกร์เคลื่อนย้ายจากราศีของ พฤษภมาไม่นานครับอยู่ในตำแหน่งของราศีเมถุนถือว่าดาวศุกร์ก็คือว่าเป็นดวงดาวอีกดวงหนึ่งที่ส่งผลอิทธิพลนะครับเปอร์เซ็นต์ที่จะ เป็นเลขที่ตัวเลขที่เด่นในงวดวันที่16 สิงหาคมนะครับ จากนั้นสรุปตัวเลขเด่นนะครับสรุปตัวเลขเด่นเป็นตารางครับเป็นตารางเลขเด่นก็จะมีเลข4เลข3เลข5เลข1เลข7ครับเลข2เลข6นะครับ ดวงดาวที่มีรัศมีแรงนะครับก็คือดวงดาวครับ เลข1ครับเลข1เป็นดาวโคจรจะเคลื่อนย้ายในวันที่17นะครับเลขราศีดวงอีกดวงหนึ่งก็คือเป็นดาวดวงนี้ครับเลข7ครับ เลข7ครับดาวเสาร์เลข7เลข7อยู่ในราศีที่7นะครับราศีที่7มีดาวอังคารสถิตอยู่นะครับดาวอังคารสถิตอยู่ระหว่าง1กับ7นี่ถือว่าเป็นเลขเด่นนะครับมาจะดูการจับคู่กันนะครับการจับคู่ผมก็จับคู่ชุด3ตัวนะครับชุดคู่3ตัว น้ำหนักก็คือ1 7 7ครับ1ก็คือรัศมีแรงครับ7นะครับ1 7 7ครับแล้วก็5 7 7ครับ5 7 7นี่มาจาก ดาวพฤหัสอยู่ในราศีเดียวกันกับเลข7ครับเลข5ครับกับผมจะเน้นไป5 7 7ครับแล้วก็6 7 7ครับ6 7 7อีกตัวหนึ่งครับ6 7 7อีกชุดหนึ่งความน่าจะเป็นครับส่วนชุด2ตัวครับเน้นไปที่น้ำหนักเลข1ครับ1 2 1 4 7 7นะครับ1 2 1 4 7 7แล้วก็4 6 2 7นะครับแล้วก็2 1 4 1 6 4 7 2ครับ7 2แล้วก็ไปอีกชุดหนึ่งนะครับอีกชุดหนึ่งความน่าจะเป็นครับ ถ้าน้ำหนักมาก็อีกน่าจะเป็นก็คือ1 7นะครับแล้วก็7 1ครับ7 1นะครับ7 1 7 7 1แล้วก็1 1 1 1นะครับเป็นชุดเด่นในชุด2ตัวครับชุด2ตัวแต่ความน่าจะเป็นเด่นที่สุดนะครับในชุด ในชุด 3 ตัวครับชุด 3 ตัว ชุด 3 ตัวถ้าเปอร์เซ็นต์นะครับไอ้177นี่ก็เด่นนะครับ177ก็เด่น577ก็เด่น677ก็เด่นนะครับแต่ผมน้ำหนักไปให้ที่ชุด2ตัวมากกว่าครับผมความน่าจะเป็นครับ ที่เด่นก็คือ14นะครับแล้วก็77ครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งคือ64ครับ14 77และ64 3ชุดนะครับน้ำหนักนะครับ14 77เด่นที่สุดนะครับความน่าจะเป็นคือข้อมูล เลขนำโชคนะครับเลขนำโชคเด่นตามดวงงวดประจำวันอาทิตย์ที่16สิงหาคม2563ผมก็มาสรุปเป็นโค้งสุดท้ายให้กับท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่ชอบ แนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลจะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับนี่คือเลขเด่นนำโชคตามดวง ในงวดวันที่16สิงหาคม2563นะครับขอบคุณสมาชิก มาตามดวงทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมในช่วงเลขเด่นนำโชคตามดวง ซึ่งการออกในงวดวันจะตรงกับวันอาทิตย์ที่16สิงหาคม2563ผมก็สรุปตัวเลขเด่นความน่าจะเป็นนะครับตัวเลขเด่นประจำดวงให้กับท่านสมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก็ฝากด้วยนะครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการวิเคราะห์ตัวเลขเด่นตามดวงวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตให้กับท่านสมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อๆไปครับขอให้สมาชิกมาตามดวงทุกท่านทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่16สิงหาคม2563เฮงๆกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ